สวัสดีค่ะ เราได้ทำไส้กะหรี่ปั๊บไส้ไก่ไว้นะคะ แต่วันนี้ขี้เกียจนวดแป้งค่ะ เราก็จะใช้แป้งพายสำเร็จรูปมาใส่ไส้แทนนะคะ วิธีการ ง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย แล้วก็สามารถทำเสร็จได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว สามารถทำไว้ให้ลูกๆทานหลังจากกลับมาจากโรงเรียน หรือจะเป็นของว่างยามบ่ายของคุณแม่ หรือจะทำไว้รับรองแขกก็ไม่เลวนะคะ มาค่ะ มาทำพายไส้กะหรี่ปั๊บกันค่ะ พายไส้ไก่ประกอบด้วย แป้งพายสำเร็จรูปนะคะ ไส้ไก่ที่เราทำไว้ ไข่ไก่สำหรับทาหน้าค่ะ รองถาดอบด้วยกระดาษรองอบนะคะ เพื่อกันขนมติดค่ะ แยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ ไข่แดงจะเอาไว้ทาหน้าขนมเวลาก่อนอบนะคะ ไข่ขาว แทนที่เราจะทิ้งเราก็จะเอามา ไว้เป็นกาวทาขนมให้ติดกันค่ะ โรยแป้งนวล กันแป้งติดเขียงนะคะ ทา ลูกกลิ้งหน่อยนะคะ เราจะแบ่งแป้งมาครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะรีดให้ เรียบนะคะ ไม่ได้รีดให้บางนะคะ รีดให้เรียบเฉยๆ แบ่งแป้งเป็น10 คูณ 10 เซนนะคะ ใส่ไส้นะคะ ทาไข่ขาวให้ทั่ว ทั้ง4มุมนะคะ แล้วก็ตักไส้ใส่ตรงกลาง แล้วก็ดึงมุมล่างขึ้นไปชนกับมุมบน กดแป้งให้ ติดกันนะคะ เสร็จแล้วเอาส้อมกดตรงปลายค่ะ เพื่อทำลายแล้วก็เพื่อให้ติดกันนะคะ ก็เอามีด คมๆนะคะ เฉือนให้เป็น ร่องๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อระบายลม เสร็จแล้วค่ะ นำไส้ใส่ตรงกลาง พับด้านข้างมาชนกับอีกด้านนะคะ กดให้ติดกันนะคะ ส้อมกด ก็จะเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เอามีดคมๆเฉือนข้างบนหน่อยนะคะเพื่อระบายลมประมาณนี้ค่ะ อุ่นเตาอบนะคะไฟ180องศาค่ะเราจะทาหน้าด้วยไข่แดงนะคะ ไข่ไม่ทาก็ได้นะคะ นำขนมเข้าอบนะคะ ใช้เวลา 10-15 นาทีค่ะ ขนมสุกแล้วค่ะ นำขนมวางบนตะแกรงทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ พายไส้ไก่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ทำไม่ยากเห็นไหมคะ แค่ทำไส้ทิ้งเอาไว้ แล้วเราก็จะใช้แป้งพายสำเร็จรูปทำเสร็จได้ภายในพริบตาค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ